สวัสดีครับวันนี้นะครับผมได้เป็น 7 นิ้วมานะครับผมใช้เป็นเลนส์วายนะครับพี่นะครับให้เพื่อให้เห็นขนาดมันค่อนข้างใหญ่สำหรับ 7 นิ้วนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ 5 นิ้วก็เนี่ยขนาดเห็นความชัดเจนไหมครับ เล่มนี้คือปี 2566 นะครับตอกเป็นลายจักรนารายณ์นะครับมีจักรของพระนารายณ์กระบองท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ยันเถาะนะครับแล้วก็ ดวงตาท่านยมนะครับทุสาวุธนะครับเชือกนะครับแล้วก็ พระเจ้าห้าพระองค์หัวใจเปรตแล้วก็ หัวใจพระอภิธรรมนะครับตรงนี้ก็จะตอกเป็นอักขระนะครับอาปามัจจุปะทีมสังอังคุนะครับนะมะพะทะ นะครับก็เป็นไม้มะค่าแต้นะครับผมมีมา2เล่มด้วยกันนะครับเป็นลายเดียวกันเลยนะครับตอกเป็นโค้ด3ตัวนะครับเล่มนี้ผมเพิ่งได้มานะครับผมจะเปิดแบ่งพี่ๆในราคาเล่มละ 2,500 บาทนะครับใครสนใจก็นะครับผมได้มาแค่2เล่มเป็นไซส์7นิ้วเพิ่งได้มาจริงๆแล้วเจอ